สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะน้องพุทโธสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม FC เนาะมาติดตามตัวเลขกับน้องพุทโธอีกครั้งหนึ่งครับงวดที่ผ่านมาครับ FC 0606เนาะครับเนาะกุมารทองมาบอกครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งครับเอาถือไว้นะครับน้องพุทโธ เอาลงมาจักหน่อยอย่าบังหน้าครับผมนี่ ครับผม น้องพุทโธกุมารทองไอแดงครับมาบอก190ครับแต่เลขเก้ากับเลขหกในคันทาหมุนขึ้นมันก็เป็นเลขหกครับ 0660ก็ได้เนาะครับ FC เนาะนี่ล่ะครับกุมารทองไอแดงครับแต่น้องพุทโธนี่ไปบุกกองสลากในพลาดครับ บอกเก้าหาแต่มาออก94เนาะครับ FC เนาะผิดพลาดนิดเดียวครับ บุกกองสลากอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับผิดแต้มหนึ่งครับแต่กุมารทองนี่บอกแม่นครับ เลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ งวดนี่ฝันอีกที่บ่ครับน้องพุทโธวันที่16กันยายนนี่ครับ
ครับฝันดีครับ
มันฝันในทางสมาธิครับน้องพุทโธ
ผมฝันครับ
ฝั
ครับ
นแนวไหนครับบอกสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ผมฝันว่าผมเห็น พระเจ้าอยู่หัวครับ มายามมาโรงเรียนครับ
พระเจ้าอยู่หัว
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เท่าไหร่ครับน้องพุทโธ
รัชกาลที่เก้าครับ
รัชกาลที่เก้า
ครับ
โอ้
เพิ่นย่างมาโรงเรียนกับพวกทหารครับ
มาโรงเรียน
ครับ
เพิ่นเสด็จมาโรงเรียนเนาะ
ครับ ก็มีทหารตามขึ้นมาเยอะเลยครับ
โรงเรียนไหนล่ะครับโรงเรียนน้องพุทโธหรือโรงเรียนใด
โรงเรียนผมครับ
ครับ
ก็มาเป็นทหารนะครับ
อิหยังครับมาเป็นทหาร
กะอารักขาเพิ่นก็มาหลายครับ
โอ้ทหารมาหลาย
ครับ
สาธุสาธุครับฝันดีครับน้องพุทโธเนาะ
ครับ
ครับจังไดอีกครับ
เสร็จแล้วเพิ่นก็ย่างมาหาผมครับ
ครับ
เพิ่นก็มาลูบหัวผมครับ
อุ้ยมาลูบหัวเลย
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วผมก็ก้มกราบเพิ่นครับ
ก้มกราบ
ครับ ก็ เห็นเป็นตัวเลขครับ
เอาเพิ่นได้เว้านำเพิ่นเว้าอิหยังกับน้องพุทโธอยู่บ่ครับ
เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังกับผมครับ เพิ่นแค่ลูบหัวครับ
ลูบหัวซื่อๆย่างมาหาน้องพุทโธ
ครับ ก็มาลูบหัว
มาลูบหัวแค่นี้
ครับ แล้วผมก็ก้มกราบ
โอ้ ก็ก้มกราบเพิ่น
ครับ
ครับ สาธุสาธุถือว่าฝันดีเนาะครับเนาะ ครับจังได๋อีกครับ
เสร็จแล้วผมก็เห็นเป็นตัวเลขลอยขึ้นมาครับ
ก้มกราบ
ครับ
ก้มกราบเพิ่นเนาะ
ครับ
ครับก้มกราบไสล่ะครับ
ก้มกราบของเท้าเพิ่นนะครับ
โอ้ฝ่าเท้าครับผม
ก็เป็นตัวเลขลอยขึ้นมาสีทองครับ
เลขลอยขึ้นมาสีทองเลย
ครับ มองพระเท้าเพิ่นครับ
ครับผมตัวไหนครับน้องพุทโธตัวไหน
เป็นสามตัวครับ
ครับสามตัว
ครับ
ครับ
524ครับ
524
ครับ
ครับผม
แล้วก็ทีนี้ก้มกราบเสร็จเห็นตัวเลข5247ผมก็เงยหน้าขึ้นมาครับ
ครับ
ก็เห็นเป็นตัวเลขในหน้าเพิ่นลอยมาอีกครับ
ลอยออกมาอีก
ครับ
ครับ
เป็นตัวเลข29ครับ
29
ครับสองตัว
สองตัวเนาะ
ครับ
ครับ อุยสาธุสาธุอันนี้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่เนาะอยู่หัวนี่เพิ่นบ่ได้เว้าหยัง
ครับ
น้องพุทโธเห็นเอง
ครับ
ครับผมถือว่าฝันดีเนาะครับ FC เนาะขอให้มีโชคครับ FC ขอให้มีโชคนี่ล่ะครับเป็นเด็กที่มีเส้นเนาะครับเนาะ กุมารทองไอ้แดงมาบ่ครับน้องพุทโธ
กลับมาอยู่ครับ
มาอยู่
ครับ
ครับผม บอกเลขแม่นแน่น้องพุทโธ
นั้น ครับ
กุมารทองนี่มาบอกเลขบ่ครับ
กลับมาบอกอยู่ครับ หลังจากที่ผมฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวเสร็จผมก็ฝันเห็นอีกครับ
ฝันเห็นไผครับ
ฝันเห็นไอ้แดงครับ
ครับกุมารทองเนาะ
ครับ
ครับผม
บอกว่ามันอยากกินขนมครับ
ครับ
มันบอกว่ามันอยากได้พวกขนมน้ำแดงไปให้แจกพวกหมู่มันกินครับ
อยากได้ขนมแล้วก็น้ำแดงไปแจกหมู่
ครับ
หมู่กุมารทองนำกันนี่ล่ะมั้งเนาะครับ
ครับเป็นพวกกุมารทองครับ
ครับ
ก็มีหลายครับกุมารทอง
โอ้มีหลายบ่ครับ
ครับ
น้องพุทโธเห็นบ่ครับ
ก็เห็นอยู่ครับมันมานำกัน
โอ้มานำกัน
ครับ
อืม
หมู่มันก็ยืนท่าอยู่มันก็ย่างมาบอกผมครับว่าอยากกินขนม
โอ้ซื้อให้เพิ่นกินอยู่บ่ล่ะครับน้องพุทโธ
ก็ซื้อให้อยู่ครับ
อ๋อครับนี่ล่ะครับเด็กมีเซนส์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ติดตามมาแต่น้อยๆพุ่นเด้ครับเนี่ย จนใหญ่เป็นบ่าวล่ะครับ FC เนาะเพิ่นบอกเลขตัวใดครับกุมารทองครับ
เพิ่นก็บอกว่าอยากกินขนมเพิ่นก็บอกเลขผม472ครับ
472
ครับ
ครับผม กุมารทองบอก472ครับ FC เนาะเดี๋ยวสิรวบรวมของ ตัวเลขของน้องพุทโธไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับงวดวันที่16กันยายนพศ2567ครับ มันมาจากไหนอีกครับกุมารทองไอ้แดงครับ
เพิ่นก็บอกว่าอยากกินขนมแล้วจะให้เลขเพิ่นก็เว้าเลขไปเลยครับ
โอ้เอาเลขเลย
ครับ
บ่ได้บอกว่ามาได้ไสบ่ครับ
เพิ่นก็บอกว่าบ่ได้บอกครับ
แต่ปกติฮะ
ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ครับก็มีแค่นี้แหละครับ
โอ้มีแค่นี้
ครับ
ได้นั่งพุทได้นั่งสมาธิอยู่บ่ครับน้องพุทโธ
ผมก็นั่งอยู่ครับ
โอ้ได้นั่งอยู่เนาะ
ครับ
เห็นเลขบ่ครับ
ก็บ่เห็นครับ
บ่เห็นเนาะปฏิบัติธรรมซื่อๆเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมนี่ล่ะครับเป็นเด็กที่มีเซนส์ครับ FC บอกเลขเข้ามาหลายงวดครับแต่งวดที่ผ่านมานี่กลับกันจักหน่อยครับกุมารทองเอาเลขมาให้190ว่าซั่นครับ FC เนาะคันถ้าเลขเก้าหมุนขึ้นเป็นเลข6นี่ก็ถือว่ามีโชคอยู่แต่ FC เพิ่นก็สิ เอาบ่ค่อยเป็นมักแต่ใส่ตรงๆเนาะครับ FC เนาะงวดนี้ก็ขอให้มาตรงๆเนาะครับเป็นเลขบ่หลายหางครับเพราะว่ามัน190ส่วนมากเพิ่นจะบ่หมุนลงหรอกครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ FC เบาแอมโลทงพร้อมทีมงานครับ มีขนมมาให้กุมารทองน้ำดงน้ำแดงคือเก่าครับ FC เนาะงวดนี้ขอให้3ตัวแตกครับ FC ขอบคุณครับน้องพุทโธมีหยังอีกบ่ครับ
ก็บ่มีแล้วครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะน้องพุทโธ
ขอบคุณครับ
ครับครับผมเอาสาธุขอให้มีโชคใหญ่ครับ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องพุทโธกับท่านผู้ชม รัชกาลที่เก้าเนาะค่ะเนาะก้มกราบแล้วเห็นตัวเลขอยู่ในฝ่าเท้า แตกแสงเลยค่ะท่านผู้ชม524แล้วก็29แล้วก็กุมารทองมาบอกไอแดงมาบอก472 472ก็ขอให้มิโชคไม่หลับกับน้องพุทโธเนาะค่ะเนาะประจำวันที่16กันยายนพศ2567ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสซิล่าท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ